สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพ่อลูกเล่งหงกับรายการนี้กินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ แน่นอนครับ ต้องเจอผมครับเฮียซ้งจากภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสอง แล้วตอนนี้น้องใหม่นะครับเล่งหงพานกพุทธมณฑลสายสี่เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เล่งหงเรา original มีเพียงสามสาขาเท่านั้นไม่มีสาขาอื่นที่ไหนครับ
และผมนิกเล่งหงครับ
มาฉลองหกสิบเอ็ดปีกับเล่งหงครับกับแบรนด์น้องใหม่ครับเล่งหงซาลาเปาความอร่อยระดับภัตตาคารครับเรารวมความอร่อยไว้ถึงแปดไส้ความอร่อยเลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับหรือที่หน้าร้านหรือตามบูธต่างๆหรือใครที่อยากจะติดต่อให้เราไปออกบูธหรืออยู่ประจำนะครับก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เช่นกันนะครับผมและเล่งหงก็ต้องมีโปรนี้แน่นอนครับโปรเป็ดปักกิ่งครับเหลือเพียงหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นพระกระโดดกำแพงเหลือเพียงสี่ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับ
และโปรโมชั่นสุดฟินครับของร้านอาหารญี่ปุ่นเรียวโฮพระรามสองนะฮะนั่นก็คือข้าวด้งนั่นเองครับเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าบาทแถมฟรีซุปมิโซะทุกออเดอร์อีกด้วยครับแซลมอนปาร์ตี้ อี พี สองแซลมอนซาชิมิน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมลดเหลือเพียงแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนำเสนอถึงสามเมนูด้วยกันอีกด้วยแถมฟรีสาหร่ายน้ำจิ้มโชยุแล้วก็วาซาบินะครับแล้วก็มีกิจกรรมดีๆเหมือนเดิมทุกสัปดาห์นะครับกับขิงผงสูตร original และขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลครับตราบ้านสมุนไพรหยิบโทรศัพท์ตัวเองขึ้นมาเซลฟี่กับรายการของเราครับแล้วส่งมาใน Facebook ของรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะฮะมอบให้แบบฟรีๆห้ารางวัลครับผม
และตอนนี้ครับบ้านสมุนไพรเราออกผลิตภัณฑ์ใหม่ครับชาสมุนไพรใบหม่อนนะครับมีแบบซองแช่และแบบ refill แล้วก็มีเครื่องดื่มชาดอกคำฝอยครับสูตรเพิ่มความหอมสามารถหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยหรือทาง ไลน์ แอดก็ได้หรือ Shopee Lazada ก็ได้นะครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกันเลยกับช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียสงตีตาย
ตีตาย
ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียสงตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูกเล่งหงจะมาแนะนำร้านอร่อยเช่นเคยครับผม
ตีตาย ครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านชื่อว่าเล่งหงหลิวโฮ
ครับผม
โอ้ยเล่งหงหลิวโฮก็คือเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่เล่งหงเนี่ยเปิดขึ้นมาสามปีกว่าแล้วครับร้านเขาเนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่ด้านหน้าของภัตตาคารเล่งหงเลยนะครับเปิดบริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนั่นเองครับหยุดทุกวันจันทร์ครับผม
เล่งของริวโฮนะครับเป็นรสชาติความอร่อยสูตรญี่ปุ่นดั้งเดิมครับที่ราคาเนี่ยสัมผัสได้ฮะแล้วก็มีวัตถุดิบนะครับที่ทางร้านเนี่ยคัดสรรมาอย่างพิถีพิถันครับจัดเสิร์ฟมาทั้งครัวร้อนแล้วก็ครัวเย็นเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวครับ
มาที่นี่เมนูแรกที่ต้องสั่งนั่นก็คือเมนูกุ้งเทมปุระนั่นเองครับผม
นี่ครับ ทางร้านเนี่ยใช้เป็นกุ้งกุลาดำแท้ๆนะครับส่งตรงมาจากมหาชัยนะครับผมและเนื้อกุ้งเนี่ยก็เด้งสุดๆเลยแป้งเนี่ยนะครับกรอบๆเลยนะฮะมาแบบเต็มปากเต็มคำครับทุกท่านฮะ
โอ้โหยังไม่ได้ทานอะไรน้ำลายสอเลยเนี่ย โอ้เมนูนี้เวลามาร้านเล่งหงริวโฮต้องสั่งเลย
แจมแจมเลยครับผมนะฮะเมนูต่อไปครับเป็นเมนูเซตที่เริ่มต้นเพียงแค่สองร้อยบาทเท่านั้นเองนะฮะ
สุดยอดมากสุดยอดเลยนะครับ มีอะไรบ้าง
มีเทมปุระก็มีแซลมอนอย่างที่เห็นก็มีนะครับมีเซตซาบะครับมีเซตหมูทงคัตสึนะครับแล้วก็เซตท้องปลาแซลมอนย่างอีกด้วยครับผม
อืม ครับผม
เป็นไงรสชาติดีไหม
เฮ้ยเชฟมันเก่งว่ะ
ใช่ไหม
หอม
สุดยอด
ซอสนี่กำลังดีเลยนะ
ใช่ไหม
ด้วงกับข้าวเข้าไปหน่อยนึงนะ
แจ่มเลย
แจ่มจรัสเลย
เซตนี้นะครับเป็นเซตที่ขายดีอันดับหนึ่งของร้านเล่งหงริวโฮเลยนะฮะนั่นก็คือเซตแซลมอนเทริยากินั่นเองนะฮะเด็กๆกินแล้วต้องติดใจนะฮะผู้ใหญ่กินแล้วต้องติดฟันเฮ้ยไม่ใช่โอ้โห ติดใจกับบ้านเนี้ยในเซตเนี้ยเขามีทั้งแซลมอนชิ้นโตๆนะฮะแล้วเสิร์ฟมาคู่กับข้าวญี่ปุ่นร้อนๆซุปมิโซะร้อนๆมีไข่ตุ๋นด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วเรามีเซตอะไรสำหรับเด็กๆไหม
โอ้ มีฮะสำหรับน้องๆ หนูๆ หลานๆ เลยฮะนี่ครับ Happy Kid Set นะฮะในเซตนี้นะก็จะมีน้ำส้มมีเฟรนช์ฟรายนะครับแล้วก็มีซอสมะเขือเทศแล้วก็ชีสซอสนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยเยลลี่ครับผม
เมนูที่หนึ่งเมนูที่เวลามาที่นี่แล้วต้องสั่งเพราะว่าขายดีตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้เลยนะครับกับเมนูริวโฮ special ซาซิมิครับผม
นี่เลยสำหรับสายซาชิมิ lover นะครับห้ามพลาดเมนูนี้เลยนะเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยรวบรวมซาชิมิเอาไว้ถึงแปดอย่างด้วยกันในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทมีแซลมอนมีโอโทโร่นะฮะมีอากามิมีฮามาจินะฮะแล้วก็มีมาไดนะฮะแล้วก็มีกุ้งเอบิอีกด้วย
อืม
อืม
คุณภาพเป็นไง
ดีมาก
ดีมากบอกเลยว่าเด็ดเลยล่ะผมบอกให้
ผมกล้าพูดเลยนะ
พูด ว่า
มากินเถอะ รับรองว่าคุณอาจจะไม่ไปกินร้านอื่นแล้ววัตถุดิบดีราคาสมเหตุสมผล
<laughs> คอนเซปต์ของเล่งหงริวโฮก็คือคุณภาพคู่ราคา
ใช่
ราคาดีดีโปรเยอะๆที่สำคัญวันนี้เฮียมีโปรโมชั่นส่วนลด on top หนึ่งร้อยบาทสำหรับชุดที่เรียกว่าซูชิเซ็ตสี่
นะ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับจะมาเล่าให้ฟังว่าซูชิเซ็ตสี่ของเรามีอะไรบ้างแล้วเราจะจัดส่วนลดให้คุณอีกหนึ่งร้อยบาทไปเลยพบกันช่วงหน้ากับช่วงเฮียสงตีตาย
ตีตาย
กลับมาอร่อยกันต่อกับช่วงเฮียสงตีตายวันนี้เฮียสงเล่งหงกับนิกเล่งหงแนะนำร้านเล่งหงริวโฮนะครับเป็นร้านในเครือของภัตตาคารเล่งหงเราเปิดมาสามปีกว่าตั้งอยู่ด้านหน้าของภัตตาคารเล่งหงพระรามสองนั่นเองนะครับที่จอดรถสะดวกสบายมีอาหารทั้งครัวร้อนครัวเย็นครบถ้วนมากกว่านั้นวันนี้ใครชมรายการอยู่เฮียจัดโปรให้เลย
ตีตาย น่า
เพียงพิมพ์ชื่อเป็นเพื่อนกับเรานะครับกดรับคูปองนะครับใน ไลน์แอดนะครับรับไปเลยส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมกับส่วนลดอื่นๆที่เราจะมีจัดไว้ให้อีกมากมายเลยนะครับเอาละครับมาที่ร้านแห่งนี้วันนี้นำเสนอเซตนี้เลยครับ
ครับ
แซลมอนซูชิเซตซีนั่นเองครับผม
อยู่ด้านนี้เล ย
ปกติเซตนี้เนี่ยราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท มีซูชิแซลมอนทั้งหมดเนี่ยรวมอยู่ถึง ยี่สิบสาม คำนะครับผมจัดโปรอยู่ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น วันนี้ถ้าใครมาถึงที่ร้านผม สั่งเซตนี้มา เราจะ on top ให้คุณอีก หนึ่งร้อย บาท
อืม
เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ยี่สิบสาม คำมีอะไรบ้าง เราแบ่งเป็นแซลมอนซูชิ สี่ คำ แซลมอนโทโร่ซูชิ สี่ คำ แซลมอนไซเคียวซูชิ สี่ คำ แคลิฟอร์เนียโรล ห้า คำครับ แล้วก็ข้าวห่อสาหร่ายไส้จุ้งอีก หก คำ โอ้โห
กุ้ง
ละมุนลิ้นมาก
สิ่งแรกที่อยากจะบอกนะว่ามาที่นี่เนี่ยก็คือข้าวเนี่ยจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ตัวเนื้อปลาเนี่ยจะมีการหมักแล้วก็จะมีการเก็บรักษาในรูปแบบของริวโฮที่บอกเลยว่ามันจะมีความอร่อยที่ไม่เหมือนที่อื่น
อืม ใช่ ใช่
คุณต้องมาลองทานดูคุณถึงจะเข้าใจว่าซาชิมิจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเก็บคุณหมักคุณสามารถทำให้มันอร่อยได้เนี่ยคุณต้องมีกรรมวิธี
ใช่ สูตรเด็ดของเรามีเยอะ
พิถีพิถันแล้วก็ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยสูตรนี้
ใช่แล้วครับ
เราพ่อลูกเล่งหงเนี่ยทำเกี่ยวกับอาหารมานานมากเลยหนึ่งถ้าอาหารเนี่ยรสชาติดีของดีแล้วราคาก็ต้องตอบโจทย์คุ้มค่าคุณมากินได้ทุกวันนี่แหละฮะคือร้านในอุดมคติของพ่อลูกเล่งหงครับ
อืม เฮียซ้งบอกเลยครับมาที่ร้านเล่งหงริวโฮถ้ามาแล้วต้องสั่งแซลมอนซูชิเซตซีมากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตา ยโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการนะฮะเพียงคุณเนี่ยเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ Official แอท ริวโฮนะครับแล้วกดรับคูปองนะคุณจะได้ลด on top ไปเลยหนึ่งร้อยบาทเหลือเพียงแค่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นโปรโมชั่นนี้เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับ
เท่านั้นยังไม่พอใครมาอุดหนุนเรานะครับตอนนี้ add friend เรานะครับในไลน์ของเราแล้วเราจะมอบส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาอาหารปกตินั่นเองอร่อยขนาดนี้พ่อลูกเล่งหงขอมอบให้เลยครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีทั้งแบบสูตร original และขิงผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลสามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟ Shopee Lazada search ไปที่ Herbal House Underscore Official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี at Herbal House ครับผม
และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มนะฮะเป็นน้ำปลาร้าอารมณ์ดีของลุงเป็ดเชิญยิ้มนั่นเองนะฮะหาซื้อได้ง่ายๆเลยครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาครับ
อร่อยขนาดนี้พ่อลูกเล่งหงมอบให้เลยครับป้ายร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตา ย ร้านอาหารญี่ปุ่นเล่งหงริวโฮรสชาติความอร่อยสูตรญี่ปุ่นดั้งเดิมกับราคาที่สัมผัสได้แบบนี้ทางรายการก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะครับและถ้าใครนะครับผ่านไปเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหนแล้วก็เข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตามือนะครับวันนี้ผมนิกเล่งหงครับพาทุกท่านมาอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองครับเขามีร้านหนึ่งนะที่มีตำนานความอร่อยมากว่าเจ็ดสิบปีตอนนี้เนี่ยเขามีสี่สาขาแล้วนะฮะกับร้านที่มีชื่อว่าร้านฉ่อยเป็ดย่างนั่นเองตั้งอยู่ที่สาขาสายสองหรือว่าเรียกกันว่าพุทธมณฑลสายสองนั่นเองนะฮะเปิดทุกวันนะตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นร้านนี้เนี่ยได้รับมิชลินไกด์ห้าปีซ้อนส่งตรงความอร่อยเนี่ยรุ่นสู่รุ่นนะปัจจุบันเนี่ยคุณฉ่อยเนี่ยเป็นเจ้าของร้านที่เป็นรุ่นที่สามนะฮะร้านเขาเนี่ยเป็นอาหารแนวสตรีทฟู้ดและเมนูทีเด็ดนะครับเป็นเป็ดย่างของที่นี่เนี่ยเขาเนี่ยใช้เป็ดแบบสดๆคุณภาพดีบวกกับการหมักแล้วก็ย่างสูตรเด็ดที่เป็นเคล็ดลับเนี่ยตั้งแต่รุ่นหนึ่งเลยเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตามือวันนี้ฮะข้าวหน้าเป็ดย่างนั่นเองนี่เลยจ้า เป็นเป็ดย่างสูตรกวางตุ้งนะท่านผู้ชมเนื้อเนี่ยจะนุ่มหนังเนี่ยจะมีความกรอบหมักมาแบบเข้มข้นนะแล้วก็ย่างมาในเทคนิคพิเศษที่เป็นสูตรลับของทางร้านนั่นเอง เนื้อเขาเนี่ยเวลาทานเข้าไปเนี่ยจะมีกลิ่นหอมย่างมาแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าซอสหมักและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวน้ำราดสูตรของอากงต่อที่เมนูต่อไปครับที่นี่เขาก็ยังมีบะหมี่เกี๊ยวต้มยำน้ำข้นเป็ดย่างด้วยนี่เลยฮะ นี่ กุ้งเน้นๆตัวแน่นๆจะไม่ได้เผ็ดมากจะมีความหวานกลมกล่อมแล้วก็มีกลิ่นของพวกที่เขาใส่พวกแบบครีมครีมเข้าไปเพื่อทำให้ตัวน้ำซุปเนี่ยมันแบบมันครีมมี่มากขึ้นอันเนี้ย ดีมากต่างชาติมากินนิกเชื่อว่าชอบแน่นอนปิดท้ายด้วยเมนูนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อปลาพริกสดนั่นเองนี่ เมนูนี้นะฮะเขาจะนำเนี่ยเส้นเนี่ยคลุกมากับน้ำจิ้มพริกสดแล้วก็ราดมาด้านบนครับเป็นเมนูสำหรับสายแซ่บ ใครรักซีฟู้ด แนะนำจานนี้เลยจ้าฝากไว้เลยนะท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยทางร้านฉ่อยเป็ดย่างเนี่ยมีถึงสี่สาขาด้วยกันนะตำนานความอร่อยกว่าเจ็ดสิบปีแล้วสาขาที่นิกมาวันนี้เนี่ยคือสาขาของเฮียฉ่อยเป็ดย่างเลยนะฮะกับสาขาสายสองหรือว่าตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนั่นเองอิ่มอร่อยขนาดนี้ครับก็ต้องปิดท้ายด้วยนี่เลยครับผลิตภัณฑ์จากชาตามือนั่นเองนะฮะวันนี้เนี่ยนิกขอแนะนำเป็นอเมริกาโน่นั่นเองครับเป็นกาแฟตามือครับผมนี่ฮะ โอ้โหหอมจริงๆนะท่านผู้ชมกาแฟตามือนะครับมีทั้งกาแฟผสมตามือเหมาะสำหรับเมนูชงกาแฟโบราณนะฮะเช่นกาแฟเย็นหรือว่าโอเลี้ยงนั่นเองนะครับผมและเมล็ดกาแฟอาราบิก้าชนิดคั่วเข้มนะครับทำเมนูอเมริกาโน่แล้วเข้มหอมอร่อยหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตามือหนึ่งร้อยสี่สิบสาขาทั่วประเทศไทย Shopee Lazada แค่ search ว่าชาตามือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดแอดชาตามือนะครับและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบทั้ง original และขิงผง หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟ Shopee Lazada แค่ search ว่า Herbal House underscore Official เท่านั้นเอง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด at Herbal House นะครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ ว่าผมนิกเล่งหงเนี่ยจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตามือที่ไหนกันต่อเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโปเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับร้านแรกวันนี้ครับชื่อว่าร้านฮิมเมลแบงคอกนะครับตั้งอยู่ที่ถนนหัวหมากครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราบอกว่ามาจากรายการเราอิ่มอร่อยที่ร้านเขานะครับรับไปเลยครับปลากระพงทอดน้ำปลาหนึ่งที่หนึ่งโต๊ะหนึ่งบิลไปเลยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกหกครับผมใช้ได้ที่สาขากรุงเทพเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นหลักของทางร้านเขาก็มีนะครับเพียงโพสต์ภาพถ่ายความปังและเช็คอินที่ร้านฮิมเมลแบงคอกนะครับรับส่วนลดทันที
ปั่นปอ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าอาหารไปเลยครับ
ร้านฮิมเมลแบงคอกกับความปังกว่า สิบหก ปี ที่ใครก็ต้องรู้จักครับ ไม่ต้องไปถึงเกาะช้างก็สามารถสัมผัสความพิเศษแบบฮิมเมลได้เลย ที่กรุงเทพครับ กับคอนเซปต์ Die Like a Angel Party Like a Devil at Himmel นั่นเอง นอกจากบรรยากาศสุดคลาสสิกแล้วนะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยังนำเสนอเมนูอาหารไทย ยุโรปกับวัตถุดิบและเครื่องเทศที่ส่งตรงมาจากจังหวัดจันทบุรี มาเริ่มต้นความอร่อยกันที่
เมนูอาหารเซตกับเซตไทยฟิวชั่น และเซตอาหารยุโรปในราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมนูในเซตอาหารไทยฟิวชั่นในเซตประกอบไปด้วย เนื้อเสียบไม้กับซอสสูตรลับที่มีความเข้มข้นเข้ากันอย่างลงตัวปลากระพงทอดน้ำปลากับน้ำยำมะม่วงรสจี๊ดจ๊าดสายแซ่บต้องห้ามพลาด ต้มยำทะเล เครื่องทะเลแน่นๆ กับต้มยำรสเด็ดทานร้อนๆทำให้มื้อนี้ลงตัวสุดๆกะหล่ำปีทอดน้ำปลากะหล่ำปีกรุบกรอบกับเคล็ดลับการผัดขั้นเทพทำให้เมนูนี้เนี่ยต้องสั่งให้ได้ครับ เมนูในเซตอาหารยุโรปในเซตประกอบไปด้วย เนื้อเป็ดนุ่มๆ กับซอสสูตรเด็ด ทานฟินแบบไม่หยุดเลยครับ สปาเกตตี้คาโบนาร่า สปาเกตตี้ฉ่ำๆ ทานร้อนๆ ใครที่เป็นสายเส้นต้องถูกใจสิ่งนี้ ซีซ่าปลาเค็ม เมนูสำหรับสาย healthy ผักสดๆ กับน้ำสลัดสูตรเด็ด ทานด้วยกันแล้วลงตัวสุดๆ เฟรนช์ฟรายเมนูที่ทุกโต๊ะต้องสั่งเพื่อเติมเต็มมื้อนี้ให้สมบูรณ์ครับ
ไปอุดหนุนกันครับร้านฮิมเมลแบงคอกถนนหัวหมากนะครับบอกว่ามาจากรายการเราไปอิ่มอร่อยที่ร้านเขารับฟรีทันทีครับปลากระพงทอดน้ำปลาหนึ่งที่หนึ่งโต๊ะต่อหนึ่งบิลไปเลยตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกหกครับผมต้องบอกนะครับว่าใช้ได้ที่สาขากรุงเทพเท่านั้นนะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย
ปั่นโปรร้านที่สองครับร้านคัปโปนิฮอนนะครับสาขาพระรามสองครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราอิ่มอร่อยกับเมนูซูชิหน้าใดก็ได้สองแถมหนึ่งไปเลยครับตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกหกครับผมโปรโมชั่นหลักของทางร้านนะครับเมื่อไปอิ่มอร่อยที่คัปโปนิฮอนสาขาพระรามสองรับทันทีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับใช้ได้เฉพาะสาขาพระรามสองเท่านั้นนะครับ
ใครที่เป็นสายอิซากายะแล้วยังไม่เคยมาโดนร้านนี้ถือว่าพลาดมากมาเริ่มต้นความฟินเลยฮะเมนูแรกยากิเมนูเสียบไม้ย่างกับราคาสุดว้าววากิวยากิด้งตัวเนื้อวากิวสดๆครับย่างมาบนเตาถ่านหอมๆวางบนข้าวอบสูตรพิเศษเนื้อฉ่ำๆฟินจนต้องลองขอชีวิตเลยครับฮิตสึมาบูชิครับข้าวทรงเครื่องหน้าปลาดิบเกรดพรีเมียมที่ประกอบไปด้วยแซลมอนฮามาจิเอ็นกาวะคิเมไดมาไดชิมาอาจิโอโทโร่ ชูโทโร่ อากามิ อิกุระ อูนิ ซากานะ ยูสุ นาเบะ ปลาสดหม้อไฟยูสุครับ น้ำซุปยูสุสูตรเฉพาะของทางร้าน กับปลาสดๆ กับชุดข้าวต้มที่จัดเซตมาอย่างลงตัวสุดๆเลยครับ กิวทังยากิเป็นลิ้นวัวย่างถ่าน โดยทางร้านเลือกใช้ส่วนโคนลิ้นที่มีความนุ่มโรยเกลือทัฟเฟิลและบีบมะนาวเพิ่มความอร่อยอีกด้วย คูชิคัตสึเมนูชุบเกล็ดขนมปังจิ้มกับซอสสูตรพิเศษทานคู่กับผักสดยืนหนึ่งความฟินเลยครับยาวาระคารายนาเบะแกงกะหรี่หม้อไฟครับที่มีให้เลือกทั้งเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นทานร้อนๆคู่กับข้าวญี่ปุ่นบีบมะนาวลงไปบนข้าวเพื่อเพิ่มความฟินแบบตัวแม่นั่นเองครับ
เซตซาชิมิรวมทาเกะซาชิมิซูชิรวมชุดกลางอูเมะซูชิปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มบลูเบอร์รี่ซาวาพีชซาวาและทางร้านยังมีบริการเกี่ยวกับม้าแบบครบวงจรอีกด้วยมีทั้งสอนขี่ม้าและก็รับเลี้ยงม้าอีกด้วยนะครับ
ไปอุดหนุนกันครับกับร้านนี้ครับคัปโปนิฮอนพระรามสองนะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราไปถึงที่นั่นสั่งซูชิหน้าอะไรก็ได้ซื้อสองแถมหนึ่งไปเลยครับตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกหกโปรนี้ใช้ได้เฉพาะที่สาขาพระรามสองเท่านั้นนะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย
ก่อนลาจากไปวันนี้ต้องขอขอบคุณครับสถานที่ถ่ายทำภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองใครอยากอุดหนุนเราพ่อลูกเล่งหงกับสามร้าน original ของเล่งหงที่พระรามสองสุขุมวิทหกสิบสองพานนกพุทธมณฑลสายสี่เปิดใหม่ล่าสุดมีเพียงสามสาขาเท่านั้นครับผมที่สำคัญฉลองหกสิบเอ็ดปีเล่งหงครับกับแบรนด์น้องใหม่เล่งหงซาลาเปาเสิร์ฟแปดไส้ความอร่อยออกงานอีเวนต์ต่างๆตามตึกออฟฟิศหรือหน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเจอเล่งหงซาลาเปาที่ไหนอุดหนุนได้เลยนะครับผมใครสนใจอยากให้เราไปอยู่ร้านประจำมีพื้นที่อยู่แล้วติดต่อเราเข้ามาได้ที่แอดเล่งหงได้เลยนะครับ
และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบทั้ง original แล้วก็ขิงผงหนึ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟนะครับ Shopee Lazada แค่ search ว่า Herbal House underscore official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House ครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปัน
พ่อลูกเล่งหงจะชวนคุณครับตามเราไปกับทริปมูให้เฮงกันนะครับใครที่ชอบไหว้พระชอบสายมูนะครับเราจัดไปมูกันที่พม่าสี่วันสามคืนด้วยกันนะครับผม
ผม เฮงแน่นอนฮะ
ไปพม่าเราไปมูอะไรกันบ้างที่นี่เลยครับพระมหาเจดีย์ชเวดากองนั่นเองนะครับพระมหาเจดีย์องค์นี้เนี่ยเป็นทองคำทั้งองค์เลยนะครับตามประวัติศาสตร์ก็คือจะมีการบรรจุของพระเกศาของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาไว้อยู่ที่นี่เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้วนะครับต้องไปไหว้พระประจำวันเกิดเรา
ใช่ครับ
เราต้องเอาน้ำเนี่ยไปรดพระ
ใช่
ประจำวันเกิดของเราขอพร
แล้วก็มีหลายมุมหลายทิศ ทุกทิศเนี่ยเฮงหมดเลย
ใช่แล้วครับผม แลนด์มาร์คที่สองที่เราจะพาคุณไปมูกันนะครับองค์พระธาตุอินแขวนนั่นเองครับ
ครับ
เป็นก้อนหินที่มีน้ำหนักถึงห้าร้อยกว่าตันนะ
อืม
ตั้งอยู่บนหน้าผาและก็มีการปิดทองเนี่ยรอบของก้อนหินก้อนนี้เลยนะครับที่สำคัญครับการขึ้นไปกราบสักการะพระธาตุอินแขวนไม่ได้ง่ายนะครับ
ครับ
ขึ้นรถกระบะครับเปิดประทุนนะครับเป็นรถหกล้อครับแล้วก็ไม้พาดแล้วก็นั่งกันไปสนุกสนานกุ้งเก้งกุ้งเก้งขึ้นไปบนยอดเขาแห่งนี้เลยนะครับ
ครับ
ถ้าจะมูให้เฮงต้องไปกราบทั้งหมดสามรอบนะครับ
ครับ
ไปถึงรอบเย็นปุ๊บเราขึ้นไปกราบสักการะก่อนเลยเสร็จแล้วก่อนค่ำก่อนนอนเนี่ยขึ้นไปอีกรอบหนึ่งประมาณสักเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนะแล้วตีสี่กลับไปขอพรอีกครั้งหนึ่งผมบอกเลยนะครับว่าพระธาตุอินแขวนเนี่ยผมไปมาหลายหลายครั้งทุกครั้งเนี่ยคนที่ตามไปกับผมเขาบอกว่าไปแล้วเฮงดีเฮียไปแล้วอยากไปอีกมีความรักและอยากจะกลับไปอีกวันนี้เราจัดทริปชวนคุณไปไปด้วยกันนะครับผม
และเรานะครับก็ยังพาไปกราบสักการะเจดีย์ชเวมอดอครับหรือพระมหาเจดีย์มูเตานะครับซึ่งเป็นเจดีย์ใหญ่คู่บ้านคู่เมืองของหงสาวดีนั่นเองครับ
และทริปนี้ครับเราจะชวนคุณไปครับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับที่คนไทยยังไม่เคยไปนะครับกับวัดนี้ครับวัดใจกะเลาะนะครับเป็นที่เล่าขานกันว่าที่วัดใจกะเลาะแห่งนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งของพระอัฐิของพระสุพรรณกัลยานะครับพี่สาวของพระนเรศวรนั่นเองนะครับผม
กราบสักการะขอพรครับเจดีย์เจ้าทัดจีนั่นเองนะฮะหรือว่าพระนอนตาหวานนั่นเองนะครับโดยมีขนาดความยาวขององค์เนี่ยถึงเจ็ดสิบเมตรเลยครับแล้วก็ยังพาไปกราบขอพรครับเทพทันใจครับซึ่งชาวพม่าเนี่ยให้ความเคารพเป็นอย่างมากแล้วครับแล้วก็ให้ความนิยมในการมาขอพรครับหรือว่าอธิษฐานนะครับสิ่งใดเนี่ยสมความปรารถนานั่นเองนะและทุกทริปนะครับที่เราเดินทางไปกับเราพ่อลูกเล่งหงนะฮะบอกได้เลยนะครับว่าเรื่องการกินเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วเพราะว่าเป็นการกินแบบจัดเต็มสไตล์พ่อลูกเล่งหงแน่นอนครับและเรื่องการนอนนะครับทริปนี้จัดเต็มโรงแรมห้าดาวหายห่วงแน่นอนครับ
ครับผมเรานอนโรงแรมห้าดาวสองคืนและนอนอีกหนึ่งคืนนะครับบนพระธาตุอินแขวนนั่นเองครับ
เราจะเริ่มเดินทางกันนะครับระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม สอง ห้าหกหก นี้นะครับ
ใครนะครับสนใจจะเที่ยวกับเราทริปนี้ติดต่อเข้ามาด่วน หรือทริปอื่นๆที่เราจัดขึ้นมานะครับ ติดต่อเข้ามาได้ทาง ไลน์ แอดทาง Facebook ทางโทรศัพท์เราได้เลยนะครับผม
ทริปนี้ครับเที่ยวจัดเต็มโรงแรมดีอาหารอร่อยครับ เรื่องกินเรื่องเที่ยวครับ ไว้ใจเราพ่อลูกเล่งหงนะครับ
แล้วไปเที่ยวด้วยกันนะครับ
และอย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยมีนัดกันทุกสัปดาห์เวลา แปดโมงครึ่งรายการนี้ต้องรอชมไม่งั้นเฮียสงตีตาย